กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเช่นเคยมีช่องเนซีนะครับผมว่าหลายๆคนหนังซิกเมนต์นะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดถึงเจ้า Ninja 400 คันนี้กันแล้วครับที่มันไม่ได้ล้างเลย <laughs> ก้าวนี้เราจะเอาเจ้า Ninja 400 ไปเติมน้ำมันกันนะครับไม่ได้ขับนานเหมือนกันนะเพราะว่าทุกวันนี้ขับแต่เจ้าโดรนคันนู้นนะครับนะขับทุกวันเลยถูกใจจริงนะคันนั้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นคันแรกที่เราทำช่องมาด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเอาไปขับบ้างเดี๋ยวขออนุญาตวอร์มเครื่องสักแป๊บ โอ้โหฝุ่นแบบว่า เกอะกังมากแล้วเนี่ยดูสภาพ เละเทะหมดเลย เดี๋ยววอร์มเครื่องสักแป๊บนึงก่อนแล้วกัน วันนี้คอนเทนต์หลักในการทำคลิปวันนี้ก็คือไฟเครื่องโชว์แล้วยังขับได้ไหมนะครับอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมเจอกับเจ้า Ninja 400 เดี๋ยวปิดนี่กันเดี๋ยวเสียงท่อเข้าก็คือเห็นไหมครับสัญลักษณ์ไฟโชว์เครื่องเจ้าเนี่ยมันต้องดับทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะครับเนี่ยเห็นไหมมันต้องดับทุกครั้งเนาะแต่ว่า รถผมมีปัญหาคือเซ็นเซอร์น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ท่อไอเสียผมเช็คดูแล้วว่าโค้ดที่ขึ้นเนี่ยมันโค้ด46นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะโค้ด46ก็คือ มีปัญหาเกี่ยวกับพวกเซ็นเซอร์ท่อไอเสียนะที่เป็นเกี่ยวกับ ระบบ CO2 หรือสักอย่างเนี่ยระบบท่อแหละผมเปลี่ยนท่อนี้มาเห็นไหม เนี่ยท่อนี้ของเราอะ ทำให้เจ้า Ninja 400 นะมีไฟขึ้นโชว์เท่ๆอย่างนี้เลยแล้วถามว่าต้องแก้ไขยังไงนะหรอก็คือ มันมีขายผมเห็นคนเขาขายไอ้ตัวที่แบบว่าลบโค้ดอยู่นะคือเสียบต่อแทนแล้วมันจะหายไปเลยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อมาทำแล้วก็ ถ้าไปสูตรลบให้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเคลมหรือจะเปลี่ยนสายใหม่อ่ะช่างก็บอกว่ามีโอกาสเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ Ninja 400 หลายๆคันก็เป็นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป เติมน้ำมันกันดีกว่า น้ำมันมันก็เต็มถังแหละผมก็แค่จะหาเรื่องขับรถเฉยๆ โอ้โห ว้า หลบนะจ๊ะ โหมันดึงยังวะ เวลาใครที่ไม่ค่อยได้ขับไอ้รถที่แบบว่ารถประจำของเราเนาะที่ไปขับทุกวันเงี้ยไปขับคันนู้นบ่อยแล้วลืมไปเลยว่าคันนี้มันแรงต้องค่อยๆดึงความรู้สึกกลับมาก่อนเดี๋ยวจะ ไม่ชินเรานะครับเนี่ยมันดึงแบบโอ้ โอเคเดี๋ยวเราวอร์มเปิดหน้ายางไปก่อนเนาะผมเห็นหลายๆคน เม้นในคลิปนะครับว่าคิดถึงเจ้า Ninja 400 อยากให้ผมเอาโดรนกับ Ninja 400 เนี่ยมาขับด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวรอวันอาทิตย์นี้หรือวันไหนที่ว่างก่อนนะเดี๋ยวไปขับขี่แล้วก็เล่นให้ดูกันหวังว่ามุมกล้องนี้น่าจะ ชัดแจ๋วนะผมลองเช็คดูหน่อย โอเคมุมกล้องน่าจะโอเคอยู่ผมจะพยายามถ่ายให้เห็นเลื่อนไม้แล้วก็ถนนเนาะจะได้ไม่ดูอึดอัดเกินไป เอาจริงไหมเวลาผมมาขับเจ้ารถที่มีเกียร์เนี่ยแล้วไปขับออโต้อ่ะพอขับออโต้บ่อยๆครับลืมไปเลยว่ามันต้องใส่เกียร์บางทีก็ขับเพลินนะค้างเกียร์3เกียร์4อะไรเงี้ยลืมไปเลยว่าเราต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วย เป็นความรู้สึกเคยชินนะครับ โอ้ยวันนี้ผมลืมเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยอะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นครับ ตอนนี้เราอยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งเนาะไม่บอกเดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวคนจะมาหากัน <laughs> จะมีใครมาหา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขับไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับหวังว่าจะมีคลิปอะไรให้ถ่ายนะอะถ้าไม่มีก็คงจะเป็น footage แบบว่า ถ่าย ข้างทางหรือว่าบรรยากาศในตอนขับรถนะครับหวังว่าจะหายคิดถึงเจ้าคันนี้หน่อยเดี๋ยวหาคอนเทนต์ทำคลิปดีกว่า ก็ยังโอเคอยู่ไหมลองถามเพื่อนแล้วกันเนาะว่าเวลาดูแล้วรู้สึกสบายตาหรือว่ามันสั่นเกินไปไหมครับ เนี่ยขับอย่างเงี้ย หวังว่ามุมกล้องควรจะประมาณนี้จะโอเคนะทุกคน โอ้โห ยังแรงอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินหน้านี้แล้วกันอาจจะไม่เติมน้ำมันเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่เลยอ่ะเพิ่งเติมมาเมื่อไม่นานนี้เอง ค่ายนี้ก็ เดี๋ยวนี้มันโควิดระบาดนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็หยุดอยู่บ้างเนาะตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรไกลนะครับก็รอแค่งานประจำพี่ชายโทรมาหาเพราะว่าจะไปวิ่งแกร็บช่วงนี้มันก็โควิดระบาดแล้วก็งานน้อยด้วยแล้วก็เลยตัดสินใจทำคลิปอยู่บ้านไปก่อนแล้วกันเนาะพักไว้ก่อน กลัวติดเชื้อด้วย แต่ค่ายผมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับโอ้โหเขาตรวจกันแน่นหนามากทั้งยิงหัวทั้งอะไร เพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นโควิดใช่ไหมเขาก็จะยิงทิ้งแล้วก็ฝังตรงนี้เลยนะครับ เราเล่นนะไม่จริงนะผมพูดเล่นนะอย่าดราม่านะอันนี้ไม่ได้มีใครโดนฝังนะครับพูดเล่นเฉยๆ ก็ใครมีโควิดอะไรเงี้ยก็จะตามตัวง่ายๆนะครับ แถวนี้มันใกล้ๆสมุทรปราการด้วยไงเอ้ยสมุทรสาครมันแถวๆนี้มันก็เลย เขาเรียกว่าที่กลุ่มเสี่ยงแล้วกันแต่ผมก็ยังไม่ติดนะครับก็พยายามทำตัวให้แข็งแรง แล้วช่วงนี้มันอากาศหนาวๆด้วย โควิดชอบอากาศหนาว โอเคเราต้องออกจากนี้ปกติแล้วเราต้องเข็นนะแต่ว่ารถใหญ่ๆเงี้ยเขาอนุโลมให้เราขับออกไปได้เลยเพราะว่ามันหนักมันเข็นลำบากเขาก็อนุโลมเรา ขับออกไปได้เลยมันข้างๆเหมือนรถใหญ่ ขอบคุณครับ โอเคไป แล้วก็เวลาเข้าก็ต้องมีสติกเกอร์แต่ว่าสติกเกอร์ผมยังไม่ได้เอามาแปะนะครับก็เดี๋ยวใช้บัตรผ่านเวลาแลกก่อน โอเคเราไปปั๊มน้ำมันดีกว่า ยังแรงถึงใจเหมือนเดิม ผมว่าจะไปหาซื้อหมูโอ้โห โอ้โคตรหนาว เย็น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 มากลับมาที่ไฟเครื่องหน่อยไหมคลิปวันนี้กะว่าจะมาขับรถเล่นแล้วหน่อยไหมไฟเครื่องโชว์อยู่เลยนะครับ เนี่ยมันไม่ดับก็คือแต่ว่ามีปัญหาอะไรไหมยังขับได้ไหมก็ดูนะครับปกติทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาระบบเบรกระบบไฟดีหมดแค่มันโชว์เฉยๆก็ไม่รู้ว่าจะมีผลเสียอะไรไหมนะครับแต่ว่าผมยังไม่เจอผลเสียอะไรเลย ยังคงขับขี่แล้วก็ขับขี่มาจะประมาณ 6,000-7,000 โลแล้วมั้งตั้งแต่ไฟเครื่องโชว์อ่ะ เขาเดี๋ยวกะว่าตอนนี้มันใกล้จะ 18,000 หรือยังเนี่ยอีก 18,000 ผมจะไปเข้าศูนย์แล้วอีกประมาณสัก เดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกันเดี๋ยวไปเข้าศูนย์แล้วเพราะว่าใกล้เวลาที่เราต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็น้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ผ้าเบรกก็น่าจะหลายบาทอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าผมหมดหรือยังไง ว่าจะไปไหนดีเนี่ยผมแค่คิดว่าจะมาหาทำคลิปไงไม่คิดว่าจะไปไหนต่อ แล้วมันก็เริ่มจะมืดๆแล้วด้วย แล้วก็ไปขับเล่นกันสักหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยกลับแล้วกัน ก็ยังไม่ค่อยอยากกลับบ้านด้วยช่วงนี้ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไบเกอร์รองเท้าแตะนะครับลืมใส่ผ้าใบเอาไว้อีกแล้วลืมทุกอย่างมัวแต่ตั้งกล้อง ก็ขับช้าๆน่าจะไม่มีปัญหาอะไร กระจกเราก็ติดเหมือนเดิมนะใครที่ดูคลิปเราเก่าๆแล้วช่องเราไม่ค่อยติดกระจกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ผมติดกระจกเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทะเบียนทับออกมาตอนนี้มันไม่ได้เข้ามาเฉยนอกนั้นก็ถูกระเบียบตามกฎหมายเรียบร้อย ตอนนี้ผมเป็นคนที่เริ่มติดกระจกมองข้างนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าใช้เจ้าโดรนมานะครับแล้วก็คลิก ในการขับในเมืองเงี้ยกระจกค่อนข้างสำคัญมากนะครับถ้ามองว่ามันไม่สำคัญเนี่ยผมว่า ยากแหละเนี่ยแต่ไว้มองเวลาเลี้ยวผมว่าดีกว่าเยอะเลยแล้วก็ถามว่ามันสวยไหมเวลาติดกระจกเนี่ยผมมองว่ามันสวยนะบางคนจะมองว่าติดกระจกแล้วไม่สวยเลยพี่ถอดดีกว่า ส่วนตัวผมดันชอบแบบนี้ซะแล้วนะครับแย่จังเลยเนาะ ไม่รู้ว่าภาพตอนนี้มืดหรือยังนะผมดันไปปรับให้มันไม่สว่างมากด้วยแต่ก็น่าจะพอใช้ได้นะ น้ำมันยังเยอะอยู่ฮะงั้นเดี๋ยวผมไปตลาดดีกว่าไปตลาดหาซื้อของกินซะหน่อย วันนี้รู้สึกอยากกินหมูสามชั้นมากๆเลยไม่รู้เป็นไรตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อยากทำสามชั้นทอดน้ำปลานะเวลาดูคลิปใน YouTube อย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าอะไรต่างๆที่เราทำกินอ่ะแม่งอยากกินที่ไหนเลยแล้ว ปกตินะครับผมจะออกทางหลังค่ายก็คือทางนู้นเดี๋ยวพาไปดูหลังค่ายกันหลังค่ายทางนู้นเลยแต่ว่าพอทีเนี้ยโควิดมันระบาดใช่ไหมทางเข้าออกในค่ายเราก็เหลือเนี่ยลืมเปลี่ยนเกียร์อะทางเข้าออกในค่ายเราอ่ะจะเหลือแค่ทางเดียวนะก็คือด้านหน้าสุดเพราะฉะนั้นเวลาผมจะไปไหนมาไหนตลาดมาอยู่หลังค่ายถ้าเกิดว่าเราออกหลังค่ายเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงครับแล้วก็บ้านผมมาอยู่ทางหลังค่ายด้วยแต่พอเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ลำบากหน่อยครับไกลขึ้น ก็อยากให้โควิดมันหายดีเนาะจะได้ ทำตัวสบายๆทักที โอเคได้น้องหมูมาแล้วครับตอนนี้จะไว้ตรงไหนดีเอ่ย จะขูดพื้นเนาะ ขูดแน่เลย นี่แล้วกัน โอเคซื้อของเสร็จแล้วจะซื้อแคบหมูให้แม่แต่ว่า หาร้านไม่เจอนะครับก็เลยได้แค่หมูน้อย3ชั้นมาละ ว้ายได้กลับไปกินสมใจที่เมื่อวานฝากแฟนมาซื้อแล้วแต่ว่า ดันไม่มีขายนะครับแย่จริงๆทำไมมันคัดมันรู้สึกว่าแปลกๆวะว่าเรากลับบ้านทางนี้ดีกว่า โอ้ยไม่ได้ขับมีคันหน้าทำไมมันไอ้นี่วะ อ๋อเราเอาหมูแขวนไงมันเลยรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงหน่วงด้านขวาหมูต้องเกือบ 3 ขีดนะมันก็เลยทำให้ balance โอ้ย10 ล้อผ่านทีแรงเหลือเกิน ไม่รู้ว่าตอนนี้ภาพในกล้องมันมืดหรือยังนะครับก็ไม่ได้ปรับแสงด้วยไม่รู้ว่าจะมืดไหมเดี๋ยวจะรีบขับกลับแล้วกัน เดี๋ยวไปคลิปคันนี้แล้วกันเนาะ ก็ขับรถเล่นประมาณนึงนะครับเดี๋ยวเราไปปิดเนี่ยจริงๆอะทางเข้าค่ายผมมันอยู่ทางนี้ เห็นไหมขับตรงเข้าทางเมื่อกี้ก็คือถึงทางเข้าค่ายหลังค่ายแล้วออกง่ายมาก เข้าออกง่ายมากแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ผมต้อง ขับไกลมากขึ้นแล้วก็ลำบากขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับแต่ก็ มันก็ต้องทนนะเนาะทำไม่ได้ ผมว่าจะหาร้านซื้อกาวอีพ็อกซี่ยังไม่เห็นร้านพวกขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเลยฮะ แถวนี้จะมีไหมนี่ กาวอีพ็อกซี่เอ๊ะ อันนี้ร้านของแต่งมอเตอร์ไซค์ไม่น่ามี อันนี้ก็ไม่น่ามี ร้านมันอยู่ฝั่งนู้นไงแต่ว่าร้านมันปิด งั้นเดี๋ยวผมค่อยไปทำที่บ้านแล้วกัน วันเสาร์ทีเดียว
โอเคทุกคนตอนนี้ก็โชคร้ายหนึ่งครับเพราะว่าผมเนี่ยดันทำแบตกล้องหมดนะครับ ตอนนี้ก็เลยกำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ว่า คลิปน่าจะปิดตรงในนี้แล้วกัน <laughs> โชคร้ายจริงๆแบตกล้องหมดจริงๆผมพูดปิดคลิปไปแล้วแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับติดตามผมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หวังว่าจะหายคิดถึงเจ้า Ninja400 อันนี้กันสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาไปขี่ไกลแล้วก็ไปกับเจ้าโดรนด้วยนะครับ วันนี้เจ้าไฟโชว์เครื่องที่คุณเห็นนะครับ มันก็ยังโชว์ตลอดเวลา เดี๋ยวผมไปเช็คระยะ 18,000 โลเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกทีว่ามันจะลบโค้ดได้ไหมหรืออะไรหายได้ไหมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใช้งานอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่พีหน้านะครับ มืดละกลับบ้านดีกว่าบ๊ายบายนะครับ